สวัสดีค่ะ คุณลักษ์พามาทำบุญที่พระบรมธาตุเจดีย์เขาค้อนะคะ ไปค่ะ ไปชมกันค่ะ พระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษกเขาค้อ ตั้งอยู่บนเขาค้อ เป็นเจดีย์ที่มีสถาปัตยกรรมผสมผสานแบบสุโขทัย อยุธยา และรัตนโกสินทร์ค่ะ พระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษก อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเขาค้อเพียง 2 กิโลเมตรนะคะ ที่ยอดเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่อัญเชิญมาจากศรีลังกาค่ะ ระหว่างทางเดินจะมีระฆังอยู่บริเวณริมทางเดินนะคะ ตามความเชื่อแล้วเวลาเราไปทำบุญที่มีระฆัง เรามักจะต้องไปเคาะเพื่อให้เกิดเสียงตามความเชื่อที่ว่าจะได้โด่งดังมีชื่อเสียงอะไรประมาณนั้นล่ะค่ะ เราเข้ามาในพระธาตุก็จะเห็นผู้คนถือจานที่มีเทียนวางอยู่ในจาน เพื่อนำมาบูชาต่อองค์พระธาตุ ถือว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยก็ว่าได้นะคะ นอกจากจะได้ขอพรแล้ว ยังได้ชมความงามของจานเทียน ที่ผู้คนได้นำมาสักการะต่อองค์พระธาตุอีกด้วยค่ะ แต่จุดเด่นที่นี่ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือห้องแห่งความลับค่ะ ห้องนี้มีข้อห้ามคือ เมื่อเข้าไปแล้วห้ามถ่ายรูป และเมื่อเห็นอะไรก็ห้ามนำออกมาบอกคนภายนอกด้วยค่ะ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าในห้องแห่งความลับนี้มีอะไรซ่อนอยู่ ถ้าหากอยากรู้จะต้องเข้าไปดูด้วยตนเองค่ะ เดี๋ยวเราพาชมภายในพระบรมธาตุเจดีย์นะคะ ภายในเต็มไปด้วยพระพุทธรูปที่สวยงามค่ะ ความรู้สึกที่เราสัมผัสได้ตอนที่เราอยู่ในพระบรมธาตุนะคะ รู้สึกเย็นกายสบายใจ ท่านต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ มีพระพุทธรูปประจำวันเกิดและคาถาประจำวันแต่ละวันให้ด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นพระประจำวันเกิดของคุณลักษ์นะคะ คุณลักษ์เกิดวันอังคารค่ะ อันนี้สำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ และอันนี้ก็วันพุธกลางวันค่ะ อันนี้สำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ตรงนี้บทบูชาพระราหูค่ะ คาถาบูชาพระพิฆเนศค่ะ มีคาถาบูชาพระพรหมด้วยนะคะ คาถาบูชาพระแม่ธรณีค่ะ และยังมีพระพุทธรูปเสี่ยงทายด้วยนะคะ เดี๋ยวลองเสี่ยงทายดูนะคะ ปรากฏว่ายกไม่ขึ้นค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของพระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษกเขาค้อนะคะ หากใครได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่อำเภอเขาค้อ ก็อย่าลืมไปไหว้ขอพรได้ที่พระบรมธาตุเจดีย์แห่งนี้กันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ